คำไหว้สี่หูห้าตาพระอินทร์ สาธุอหังนะมามิ พระอินทร์ อากาเสจะ พุทธิปังกโร นะโมพุทธายะ อิอะระนัง อะระหัง กุศลาธัมมา สัมมาสัมพุทโธ ทุสนะโส นะโมพุทธายะ พระโสนามะ ยักโข เมตตามหาลาภา ปิยังมะมะ ทันตะปริวาสโพ วาสุนี หะเตโหนตุ ชัยมังคลานิ สวดทุกวันกันไฟไหม้ ฟ้าผ่า อันตรายต่างๆ ชนะภัยทั้งปวง บรรเทาทุกข์จากการเจ็บป่วย และเป็นมหาโชคมหาลาภ แก่ผู้ที่บูชากราบไหว้ดีนักแล ตามตำนานแมงสี่หูห้าตา ฉบับครูบาเจ้าชัยยวงศาพัฒนาอธิบายว่า จำนวนสี่หูและห้าตานั้น แสดงถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา คือพรหมวิหารสี่และศีลห้าตามลำดับ เป็นการให้คติแก่พุทธศาสนิก ให้พึงรักษาและปฏิบัติหลักธรรมดังกล่าว ตำนานแมงสี่หูห้าตา หนึ่ง ตำนานของแมงสี่หูห้าตานั้น เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาและเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วของจังหวัดเชียงราย ในส่วนนี้เป็นตำนานของแมงสี่หูห้าตาตามฉบับที่ถูกต้องที่สุด ซึ่งเป็นตำนานฉบับวัดดอยเขาควายแก้วของจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นเรื่องราวของอ้ายทุกขตะ มีความว่า ในอดีตกาลประมาณพันกว่ามีมาแล้ว มีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่านครพันธุมติ โดยมีเจ้าเมืองพระเจ้าพันธุมติราชเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง ในการปกครองเมืองนั้น ปกครองกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีปัญหาต่างๆมาวุ่นวาย มเหสีของพระเจ้าพันธุมติราชนั้น มีพระมเหสีอยู่ทั้งหมดเจ็ดพระองค์ ในเมืองนี้มีครอบครัวคนจนอยู่ มีสามพ่อแม่ลูก ออกขอทานหาเช้ากินค่ำ ลูกคนนี้มีชื่อว่า อ้ายทุกขตะ เมื่อเขามีอายุแค่เพียงสี่ขวบ แม่ก็มาด่วนจากเสียชีวิตไป การออกขอทานของอ้ายทุกขตะนั้น ก็มีทั้งชาวบ้านที่ใจดี ที่ยอมให้ทาน และชาวบ้านที่ไม่ชอบหน้าได้ขับไล่ไปก็มี เมื่อไอ้ทุกขตะมีอายุได้สิบสองปี พ่อก็ให้ลูกไปรับจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของเมืองนี้ แต่ไม่กี่ปีพ่อก็มาป่วยหนัก คิดว่าจะไม่รอด จึงอบรมและสั่งเสียให้ไอ้ทุกขตะเป็นคนมีศีลธรรม เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ เมื่อพ่อเสียชีวิตให้ฝังศพพ่อไว้ที่ป่า จนกว่าหัวกะโหลกของพ่อจะหลุด แล้วจึงนำมาไหว้สักการะบูชาที่บ้าน เมื่ออายุสิบเจ็ดปีก็ให้ลากหัวขึ้นดอยในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าหัวติดตรงไหนก็ให้ฝัง แล้วทำบ่วงดักจับสัตว์ตรงนั้น ถ้าสัตว์ตัวใดติดบ่วงแล้วให้จับมาเลี้ยงไว้ หลังจากนั้นพ่อก็เสียชีวิตลง ไอ้ทุกขตะทำตามคำสั่งเสียของพ่อทุกอย่าง จนกระทั่งเมื่อมาดูศพของพ่อแล้วหัวหลุด จึงทำตามคำสั่งเสียของพ่อ และเมื่อถึงเวลาไอ้ทุกขตะลากหัวพ่อไปจนติดที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง จึงได้ทำบ่วงดักจับสัตว์ที่นั่น และหลังจากนั้น สองถึงสาม วัน เมื่อไอ้ทุกขตะมาดู ปรากฏว่ามีสัตว์ประหลาดมาติดบ่วง ลักษณะตัวดำ ต่ำอ้วนเหมือนหมี ขนยาวสีดำ มีหูสี่หู และมีตาห้าตา จึงเป็นชื่อเรียกของแมงสี่หูห้าตานั่นเอง ไอ้ทุกขตะได้เห็นแมงสี่หูห้าตามาติดบ่วงแล้วนั้น ก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า สัตว์ประหลาดตัวนี้ทำให้ตนเข้าใจว่าเป็นพ่อได้กลับมาเกิดเป็นแมงตัวประหลาดตัวนี้ หลังจากนั้นเขาก็นำแมงสี่หูห้าตาไปเลี้ยงที่บ้าน และล้อมคอกไว้โดยไม่ให้ใครเห็น เอาข้าวเอาน้ำให้มันกิน แต่มันไม่ยอมกินอะไรที่เขาให้เลย และเขาก็ไม่มีเวลามาดู หรือให้ความสนใจกับแมงสี่หูห้าตามากนัก เพราะต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามปกติ ในช่วงนั้นเป็นฤดูหนาว เมื่อไอ้ทุกขตะกลับมา ก็เอาไม้มาจุดไฟเพื่อก่อกองไฟจนเป็นถ่าน และมีถ่านหนึ่งกระเด็นออกไปหาแมงสี่หูห้าตา ด้วยความหิวกระหาย มันจึงกินถ่านไฟแดงตรงนั้น ไอ้ทุกขตะเกิดความแปลกใจ จึงก่อกองไฟและเขี่ยถ่านให้แมงสี่หูห้าตากินอย่างไม่ขาด วันต่อมาแมงสี่หูห้าตาได้ถ่ายขี้ออกมาเป็นทองคำจำนวนมาก เมื่อคิดได้เช่นนั้นในแต่ละวัน ไอ้ทุกขตะจึงก่อกองไฟแล้วนำถ่านไฟแดงร้อนๆมาให้แมงสี่หูห้าตากินอย่างไม่ขาด และมันก็ขี้ออกมาเป็นทองคำในทุกๆวัน ไอ้ทุกขตะก็ขุดดินฝังทองคำจนเต็มไร่เต็มสวน ต่อมาก็มีข่าวการเผยโฉมของพระนางสีมา พระราชธิดาของพระเจ้าพันธุมติราช ซึ่งเป็นพระราชธิดาที่มีรูปโฉมสวยงาม จนเหล่าบรรดาเจ้าเมืองต่างๆหลายร้อยเมือง มาขอเป็นมเหสี ขอแต่งงาน พระเจ้าพันธุมติราชจึงตัดสินใจว่า ถ้าต้องการพระนางสีมามาเป็นมเหสี ให้สร้างรางรับน้ำฝนทองคำจากบ้านมายังปราสาท ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือเป็นไปได้ยาก แทบจะเป็นไปไม่ได้ จึงทำให้เรื่องนี้เงียบหายไป แต่ไอ้ทุกขตะก็ได้ทราบถึงเรื่องนี้ด้วย จึงได้จ้างช่างทำรางรับน้ำฝนที่สร้างด้วยทองคำ สร้างจากบ้านมายังปราสาท หลังจากนั้นทำให้ชาวบ้านในเมืองได้เห็นสิ่งที่น่าประหลาดก็คือ รางรินน้ำทองคำก่ายพาดตามทางยาวสุดลูกหูลูกตา เมื่อพระเจ้าพันธุมติราชทรงทราบ จึงให้เสนาอำมาตย์ไปติดตาม พบว่ารางน้ำนั้นมาจากบ้านของอ้ายทุกขตะ พระเจ้าพันธุมติราชจึงสั่งการให้ทำถนนเป็นอย่างดี ไปจนถึงบ้านของอ้ายทุกขตะ เมื่อได้ฤกษ์งามยามดี อ้ายทุกขตะจึงได้อภิเษกสมรสกับพระนางสีมา และจัดแต่งองค์ให้กับอ้ายทุกขตะ หลังจากที่อ้ายทุกขตะได้อภิเษกสมรสมาเป็นบุตรเขยแล้ว พระเจ้าพันธุมติราชจึงถามเรื่องทองคำว่าได้มาจากไหน เขาก็ตอบว่าได้มาจากแมงสี่หูห้าตา พระราชาจึงสั่งให้ไปขุดทองที่บ้านในสวนจนหมด ใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนกว่าจะขุดได้ทั้งหมด เพื่อเอาทองคำมาเป็นทรัพย์สมบัติ เมื่อถามถึงเรื่องของแมงสี่หูห้าตาแล้ว จึงขอให้อ้ายทุกขตะไปเอาตัวมันมา แต่มันกลัวพระเจ้าพันธุมติราชจึงหลุดหนีไป พระราชาจึงสั่งให้เสนาอำมาตย์ไปตามจับมา ซึ่งหนีได้สองครั้ง และครั้งที่สามจับได้จึงใส่กรง วันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพันธุมติราชต้องการจะสัมผัสตัวแมงสี่หูห้าตา เมื่อเปิดกรงออกมันจึงหนีออกจากกรง พระราชาจึงวิ่งตาม จนมาถึงหน้าถ้ำ ซึ่งเป็นที่ที่แมงสี่หูห้าตาเคยติดบ่วงไว้ครั้งก่อน พระราชาคิดว่าแมงสี่หูห้าตาวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำ จึงตามเข้าไป ทำให้เกิดดินถล่มปิดปากถ้ำ พระเจ้าพันธุมติราชจึงถูกกักอยู่ในถ้ำ พวกเสนาอำมาตย์จึงหาไม่เจอ พระเจ้าพันธุมติราชที่ถูกขังอยู่ในถ้ำนั้น ก็ได้แต่โทษตัวเองว่า ด้วยความโลภและเพราะอยากได้แมงสี่หูห้าตา จึงถูกกักขังไว้ในถ้ำแห่งนี้ และคาดว่าจะสวรรคต เมื่อถ้ำแตกออกเป็นรูเล็กๆ จึงเรียกพวกเสนาอำมาตย์ให้ไปตามพระมเหสีทั้งเจ็ดมา และสั่งให้ทั้งเจ็ดคนพากันสละความอาย ด้วยการเปิดผ้าถุงให้เห็นสรีระและอวัยวะภายในของมเหสีทั้งเจ็ด ให้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสวรรคต พระมเหสีของพระเจ้าพันธุมติราชต่างเถียงกันไปเถียงกันมาด้วยความอายและไม่กล้าเปิดผ้าถุง แต่แล้วพระมเหสีเมียน้อยคนที่เจ็ดจึงตัดสละความอายเปิดผ้าถุงให้ดูทำให้เห็นอวัยวะเพศหญิงจึงเกิดสิ่งมหัศจรรย์มีเสียงหัวเราะจากถ้ำทำให้ปากถ้ำเปิด พระเจ้าพันธุมติราชจึงหนีรอดออกมาได้ และสวมกอดมเหสีคนที่เจ็ดว่าต่อไปนี้พี่จะรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงต่อไป ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ชายหลงรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงนั่นเอง เมื่อทั้งหมดกลับเมืองก็มีความสงบสุขเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาโดยไม่ได้พูดถึงแมงสี่หูห้าตาอีกเลย จนกระทั่งพระเจ้าพันธุมติราชได้สละราชสมบัติให้กับอ้ายทุกขตะซึ่งเป็นบุตรเขยได้สืบราชวงศ์ต่อไป และได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าพระยาธรรมมิกราชและมีการเฉลิมฉลองนับเจ็ดวันเจ็ดคืนมีพระสงฆ์มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วนำพระบรมสารีริกธาตุนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้ามาถวาย ในฐานะที่เป็นเจ้าเมือง พระยาธรรมมิกราชจึงโปรดให้สร้างวัดวาอารามต่างๆเพิ่มขึ้นและได้สร้างวัดดอยเขาควายแก้วโดยนำเอาพระบรมพุทธสารีริกธาตุนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้าบรรจุใส่ไว้ในเจดีย์ของวัดดอยเขาควายแก้วอีกด้วย วัดนั้นสร้างตรงยอดดอยที่มีถ้ำแมงสี่หูห้าตามาติดบ่วงได้ที่นั่น และเป็นวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วของจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน